หากเราจะไปลงนะหน้าทองกับอาจารย์หนูนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จะไปลงนะแล้วต้องจองคิว อยากจะลงนะหน้าทองเตรียมเงินไว้ค่าครู สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเดือนนี้เดือนนี้นะ นี่ทุกคนเห็นไหมกรกฎาคม ได้แค่วันเดียวเท่านั้น วันที่เก้า ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นวันพุธวันที่สองที่เหลือตารางเต็มหมดเลย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีเงินแล้วแบบอาจารย์เจิมให้หน่อยไม่ได้
จะทำก็ได้ไม่ได้ มีรอบมีคิว
ใช่เขามีรอบมีคิว แป้งตัวนี้เหมือนกับเจิมณหน้าทองกับอาจารย์หนูที่สำนักเลยค่ะคำพูดนี้อาจารย์หนูเป็นคนพูดเองเลยแค่จับก็รู้สึกแบบขนลุกแล้ว ให้ดูนะ
ให้ดูเลยอ่า
นี่คือแป้งที่เป็นนวัตกรรมเกาหลีด้วยนะคะ ถ้าหากถามถึงเรื่องการใช้งาน ปกปิดริ้วรอยอ่ะรอยสิวรอยดำช่วยได้ ถ้าพูดถึงเรื่องแบบว่าไม่ให้หน้ามันช่วยได้ กระจายแสงหน้าเนียนนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้น มีสองสีสำหรับคนผิวขาวอมชมพู แล้วก็จะมีสำหรับขาวเหลืองนี่คือแป้งนะ แต่ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องเมตตามหานิยมพุทธคุณให้ดูตรงนี้ก่อน ให้ดูยัน